สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับ แล้วนี่ก็คือเกม Left โฟร์ Dead สอง นั่นเอง ทำไมถึงหยิบเกมนี้ขึ้นมาเล่น เพราะว่าพี่อาร์มเล่นเกม Zombie in City แล้วมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเกมนี้ว่ะ <laughs> ก็เลยได้คิดถึงนะ ก็เลยแบบเออหยิบมันขึ้นมาเล่นเด้เล่นแบบ Play Campaign Single Player อย่าไปเพิ่งอย่าเพิ่งไปเล่นออนไลน์เลย ไม่เล่นมากี่ปีเนี่ยสิบปีได้ไหมโอ้โหแคมเปญเยอะมากครับ เล่นกันในแคมเปญแรกก่อน Dead Center ครับ มีสี่ด่าน เริ่มจากด่าน Hotel ความยากระดับ Normal พอ character เล่นเป็นใครดี เป็นโค้ชแล้วกันครับ อ่ะครับ มาลองดูว่าจะเป็นยังไง เริ่มต้นกันมาด้วยเฮลิคอปเตอร์ที่บินหนีเราไปไม่ได้รับเรา เราคือคนซวยสี่คนที่เหลืออยู่ในเมืองนี้ และนี่คือโค้ช ยิงยัดหน้าโรเชลเข้าไปก่อน เป็นไงล่ะ เจ็บเจ็บจุกจุกเอาละมันเล่นยังไงวะ ลืมวิธีเล่นไปละ ยิง reload โอเคครับ ตบหน้าคลิกขวา พี่อาร์มไม่ได้เล่นมาเป็นกี่ปีแล้ววะเนี่ย โอ้โหสิบกว่าปีนะ เกมนี้ตั้งแต่สมัยพี่อาร์มอยู่มหาลัยครับ มหาวิทยาลัยประมาณสิบปีที่แล้ว เฮ้ย อะไรเล่า มา ลุย ไอ้นี่หัวติดเข้าไปอยู่ในประตูจะบ้าเหรอ กด E เพื่อปิดประตู เยี่ยม โอ้โห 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 เดี๋ยวใจะเย็นพี่ พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อน มันต้องไปทางนี้ จำได้ว่ามันต้อง มันต้องมาแถวๆนี้แหละ โอ้ย เยอะเหลือเกิน หวดหน้าเข้าไปก่อน ตรงนี้มี โอ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> ใจเย็น โดนตีได้ไง เฮ้ย คันตาน่า นี่ไงครับ มาเด้เฮ้ย เดี๋ยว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 จ็อกกี้ ตายไป นี่ฆ่าจ็อกกี้ด้วยคันตาน่าเหรอเนี่ย เฮ้ย save นิก save นิก เยี่ยมมากนิก อดทนได้ดีมาก แล้วนี่อะไรเนี่ย จะเอาเป็นปืนพกหรือเป็นคาตาน่าครับ คาตาน่าหายว่ะ เอาอยู่นี่ มันเอาไปสองแบบไม่ได้เหรอวะ เอาคาตาน่าด้วยปืนด้วยอะไรเงี้ย โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ว่ากัน สามารถที่จะเอาดาบกระแทกหน้าได้ แล้วก็ฟันได้ เยี่ยม ห้องไหนลืมไปหมดแล้ว จำไม่ได้แล้วเว้ย ฆ่ามัน Zombie in City มันเล่นแบบนี้ได้ก็ดีดิ แต่มันเป็นไปไม่ได้ ระบบเกมมันไม่ใช่แบบนี้ นี่คือเกมคอมพิวเตอร์ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ป้า ป้า ป้าพิษ ป้าพิษ โอ้ยโอ้ยตายละ มาเด้ ป้าพิษอยู่ไหนวะ เอาหายวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โดนดึง เดี๋ยวพี่ช่วยผมด้วยเดี๋ยวก่อนโอ้เพื่อนก็ไม่ช่วยเลย เออ ช่วยกันก่อน เราคิดดีแล้วเหรอเนี่ย เราเอาดาบมาเนี่ย เรายิงปืนดีกว่ามั้ง <laughs> กลับไปเอาปืนด่วนๆครับ เอาปืนก็ได้วะ มา ปืนคู่นี่แหละ ยัดหัวยัดหน้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อ้วนโอ้โหเต็มหน้าเต็มตา เมือกเต็มเลย มันระเบิดตัวแตกใส่เรา ใครเป็นใครเนี่ยมองไม่เห็นเลยนี่ใครเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว Hunter ครับผม Hunter มันจะเป็นตัวที่ ใส่ชุด hood นะครับจะกระโดดใส่หัวเราส่วนจ็อกกี้เนี่ยมันจะกระโดดธรรมดามันจะไม่ใส่เสื้อ reload กระสุนสักเล็กน้อย โอ้ไอตัวชกตัวชกอือหือมันเห็นเราก่อนมันล่อเราก่อนเลยครับ ไม่เป็นไร เราแค่ stun นิดหน่อยเจ็บนิดหน่อยแต่ทนได้ เฮ้ยเดี๋ยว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 ฮันไอ้จ็อกกี้เดี๋ยวก่อนขี่หัว ปะโถเอ้ย โดนจ็อกกี้ขี่หัวเป็นอะไรที่น่าอับอายขายขี้หน้ามากเฮ้ยผีป้ามา Spitter ครับ เฮ้ยเราฆ่า Spitter ได้เลยเหรอวะเนี่ยด้วยปืนพกเนี่ยนะ เราเล่นแบบ normal เนาะถ้าเล่นแบบ hard มันก็จะยากกว่านี้นะครับ ปกติผีมันไม่ได้ตายง่ายแบบนี้นะหวดหน้าเข้าไปทำไมล่ะมีปัญหาไหมล่ะ มีปัญหาก็ทายมาครับ ลืมทางว่ะ มันต้องไปทางไหนวะเนี่ยลืมไปหมดต้องมาทางนี้ตรงนู้นไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็ต้องมาทางนี้แหละเฮ้ยนี่ไง magnum pistol magnum มาแล้ว นี่แหละปืนสุดโหดค่อยๆสำรวจไปทีละห้อง Spitter อยู่นู่น โอเค เอาแล้วใครกระโดดตกลงไปข้างล่าง นี่แหละมาทางนี้แหละใช่ มันต้องอ้อมไฟมาครับ จำไม่ได้แล้วตรงไหนไปตรงไหนลืมหมด แต่ไม่เป็นไรเราอาศัยมั่วอาศัยนัวไปเรื่อยเอาครับ ยิงอะไรเหรอเมื่อกี้นี้ยิงไม่ได้โดนใครเลย นี่ไงลิฟต์อยู่นี่ลิฟต์อยู่นี่อะไรครับผมยัดหน้า มานี่เร็วลิฟต์อยู่นี่มานี่เร็ว โอเคตอนนี้ควันเริ่มขึ้นแล้วนะเพราะว่าจำได้ว่าชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งมันจะไฟไหม้มั้ง เฮ้ยนี่มาอูซี่ครับ อาร์มอูซี่โอ้โหอาร์มอูซี่โดนจ็อกกี้ขี่หัวอีกแล้ว มันจะอะไรกันนักกันหนากับเราเนี่ยฮะ โอ้ย มองไม่เห็นอะไรอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอหลบก่อนนั่นเรายิงใครนะเอ้าเรายิงเรายิงนิกเหรอ ไอ้นิกรับกระสุนไปเต็มๆเลย อะดรีนาลีน ขออะดรีนาลีนหน่อยเถอะแทงขาเข้าไปครับ กราดเข้าไปไม่มีใครเลยกราดใครครับ เฮ้ยโอ้โหของโปรด หวานกรุบลูกซอง มันใช่ทางนี้ไหมเนี่ย ไม่รู้ละนั่นไงมีผีแสดงว่ามาถูกทางมีผีคือมาถูก มันจะเป็นตรรกะที่แปลกๆนิดนึงแต่ว่าใช้ได้ผลเสมอ มีเพื่อนให้ยาแก้ปวดเรามาอีก โดนผีกัดกินยาแก้ปวด นี่ก็เป็นตรรกะแปลกๆของเกมนี้เหมือนกันยัดหน้ายัดหน้าเข้าไปมาเด้อ โอ้ยมากันเยอะแยะ ยิงหัวโดนเปล่าไม่รู้ยิงไปก่อน เฮ้ยโอ้โห Bomber ครับเฮ้ย Charger มันยิง Charger เราไม่ได้ยิงหรอกเพื่อนเรายิง โลเชลโหดอะไรล่ะเพื่อน มันน่าจะมี มันน่าจะมีนั่นไง Boomer อยู่นู่น Boomer อยู่นู่นยิง Boomer เข้าไปก่อนตาย นี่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 ไอ้นี่ซ่อนไอ้นี่ซ่อนซ่อนทำไมซ่อนทำไมแอบอะไร เอามานี่เพื่อนแล้วเข้าโอเค ปิดประตู จบเป็นไงล่ะ CatZGamer ฆ่าไปร้อยสิบเอ็ดตัว ตอนนี้เราก็มีปืนนู่นปืนนี้ให้ใช้ เรายังคงเป็นลูกซอง ลูกซองแมกนัมครับขอรักษาตัวเองก่อนสิ อู้โอเค ฮิวตัวเองเสร็จปุ๊บเอาของไปครับ เตรียมตัวลุย มองไกลๆไว้ ระวังผีที่เป็นผี mutant ผีที่กลายพันธุ์ ผีธรรมดาไม่มีปัญหาฆ่าได้ง่ายสบายๆแต่ผี mutant มันจะยากถ้าเกิดเราเผชิญหน้ากับมันตัวต่อตัว ยัดหน้าไปก่อนโดนไม่โดนไม่รู้ กระสุนมันไม่มีวันหมดเนี่ยใช่ไหมไอ้นี่ผิวอ่ะ เฮ้ยทำไมพวกนี้มันวิ่งผิวกันจังวะ นั่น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 กระโดดอย่างนั้น มันคือ hunter แต่เราไม่ได้ฆ่านะเพื่อนฆ่า เพื่อนอย่าลาบดิ โน่น Spitter ครับมาแต่ไกล เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่มากันเยอะไปเปล่า มันต้อง ลูกซองแล้วมั้งลูกซองแล้วมั้งอะไรครับตรงนี้ item ไม่ต้องเก็บไปลุยกันต่อมาทางนี้ถูกไหมเนี่ยลืม ถูกแหละ ตรงไหนมีผีคือถูก ตัวหนึ่งตรงโน้นตายไปอะไร reload อยู่ยำมา ยัดหน้ายัดหลังจำได้ว่าเดี๋ยวมันจะมี Charger นะครับ นั่นไงว่าแล้วอยู่นู่นไง ยังจำได้อยู่ โอเค หยิบถังน้ำมันไป เดี๋ยวเราจะได้ใช้ อะไรครับผมอ้าว ไม่ได้ยิงกับเขาเลย ทำไมคราวนี้เราได้ยิงยิงซอมบี้ตายน้อยเหลือเกิน ไปไปหยิบถังน้ำมันเดี๋ยวจะเจอฝูงใหญ่ น่าจะเจอแหละ นั่นไงนั่นไงบาละ Boomer โอ้ยังไม่ทันไรเลย ตายซะก่อนละโยนไป มันจะต้องโดนแบบนี้นี่นะ โหตายอยู่แค่ตัวเดียว ตายอยู่ตัวเดียว อะไรวะ อุตส่าห์วางแผนซะดิบดี อะไรมาทำไมครับ โอ้โหมากันเยอะครับ วิ่งตามเราทำไมครับผมอเด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเพื่อนขอความช่วยเหลือ ทิ้งไป แต่เราไม่ได้ฆ่าว่ะ เฮ้ยโหเราตานี้ได้ฆ่าน้อยมาก มันมีเสียงอยู่ ไม่รู้เป็นผี mutant หรือว่าเป็นผีธรรมดา อืมนี่ไงเจ้าของเสียง โอ้โอ้โดนดึง อือ เฮ้ยถังแก๊สอยู่นี่ เดี๋ยวเตรียมเอาถังแก๊สไปลุย ถังแก๊สไป โยน แล้วระเบิดมันซะ อ้าวซวยเลยทีนี้ ไฟเลยดับยากเลย เฮ้ย เอ เค สี่สิบเจ็ด เดี๋ยวต้องจัด เจอ อาร์ เอ เค หน่อยเป็นไง ค่อยๆหลอย เรียงตัว Tanker เหรอ อือหือ Tanker จริงๆครับ ปาหินใส่เราเมื่อกี้นี้ เห็นอยู่ตรงนู้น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  หลอยมันจนกว่ามันจะตาย ไม่ต้องลงไป มันอึด มันโยนหินมาก็หลบ นั่นแหละ มาทำไมครับ ตายไป ตรงนี้มีของไหม มีของดีคือเลื่อยไฟฟ้า เป็นคนเลื่อยๆครับ เดี๋ยวเราได้โยนถังแน่ นี่แหละ นี่แหละ นู่น มาเด เฮ้ย เดี๋ยวก่อนถัง ถังมันกระเด็นหนี เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> กำลังจะยิงถังเลย ถังกระเด็นหนีไปไหน โอ้โห มันไม่ได้ตามแผนเลยว่ะ ทีนี้ก็เข้าประตูนี้ เราก็มาคุยกับเจ้าของร้านปืน โอ้ red dot มาแล้ว ทีนี้เราก็ต้องไปทำภารกิจ store ตรงนู้น เราต้องไปทำอะไรนะจำไม่ได้ ต้องทำลายอะไรสักอย่างในนี้แหละ พอเปิดปุ๊บเสียงกิ่งจะมาเออเนี่ย เสียงกิ่งมาละ เสร็จปุ๊บเรามาเอาของ มาเอาโค้ก เออ มาเอาโค้ก เจ้าของร้านปืนอยากกินโค้กครับ เราก็จัดให้ครับ โอ้โห ออกมาเจอ Charger <laughs> โค้กอยู่ไหนเรา โค้ก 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 เอาโค้กอยู่นู่น เออ ยิงไปก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอะไรมาก เพื่อนคุ้มกันเราไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โห มากันเยอะ เราไม่ทันได้หยิบโค้กเลย โอเค หยิบโค้กแล้วโยนไป ค่อยๆเดินออกไป อยู่นี่นานไปก็ไม่ดี หยิบโค้กแล้วโยน Spitter ครับ โรเชลฆ่าอีกแล้ว โรเชลมัน carry ว่ะ โรเชลแม่งโคตรแบก โยนไปนั่นแหละ มันก็จะไปอยู่กันตรงนั้น เสร็จแล้วเราก็ฆ่ามันง่ายๆ มันเป็นระเบิดล่อผีจ็อกกี้ เฮ้ย เฮ้ย คราวนี้เราฆ่าจ็อกกี้ได้ครับ เยี่ยม นี่แหละ อยู่มันตรงนี้แหละ แล้วยิง กระสุนจะหมดเราก็โยนมันออกไป ไปบอม แบบเบิ่มๆ คือลือคือลือ ไปครับ ไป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  โยน โอเค โยนไปฝั่งนู้น แล้วเราวิ่งอ้อมไป เฮ้ย Witcher เดี๋ยวก่อน วิชชี่ วิชชี่ ยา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  วิชชี่ ยายายามาทางนี้ โอ้โห มันก็ลืมไปว่าอย่าไปยิงวิชชี่ โอ้โหเพื่อน เอลิสเอลิสโดน โดน Charger อยู่ โอ้โห ลืมตัวลืมตัว เสียเลยอะโดนวิชชี่ข่วน โอ้โห อาการหนักครับ มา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  ไอ้เจ้าของร้านปืน เข้าไป โยนเข้าไปครับ ทีนี้ก็ป้องกัน เอาชีวิตรอด Spitter อยู่ตรงนู้น โอเค ระเบิดเรียบร้อย ไปคราวนี้ก็ ข้ามไปได้ครับ แต่มันยิงระเบิดยิงนิวเคลียร์ออกมาแล้วระเบิดทางนี้ทำไมมันไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก มันแค่อยากกินโค้ก reload กระสุน ยัดหน้าไปหนึ่งที แล้วก็เข้าบ้านได้ ไป มาเร็วเพื่อน โอเค จบ เฮ้ย แต่เราฆ่า โอ้เราฆ่าซอมบี้ได้ร้อยเก้าสิบแปดตัวฮะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ เนื้อเรื่องหนึ่งมันจะมีสี่ภารกิจนะครับ อย่าง Dead Center เนี่ย อันนี้ก็ถึงภารกิจที่สามแล้ว เล่นอันสามและสี่เสร็จก็จบเนื้อเรื่อง Dead Center นะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer เล่นเกม Left โฟร์ Dead ให้หายคิดถึง ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม